จงกับพี่น้องประชาชนตามที่ได้สัญญาไว้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงจะพูดอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้นะครับก็คงจะต้องดู
ครับคุณกิติครับสำหรับบรรยากาศที่พรรคก้าวไกลในตอนนี้นะครับมีสื่อมวลชนมาติดตามการแถลงของพรรคก้าวไกลที่เกิดขึ้น
ให้คะแนนเข้ามาเรื่อยๆจนกว่าจะครบถึงจุดหนึ่งนะครับแล้วก็คงจะ
ณขณะนี้เป็นจำนวนมากครับ ตอนนี้ครับคุณทิมพิธา
อาจจะมีการแถลงสักครั้งหนึ่งไม่ภายในคืนนี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของวันพรุ่งนี้ก็
หัวหน้าพรรคก้าวไกลกำลังแถลงข่าวถึงจุดยืนในตอนนี้อยู่ครับไปฟังเสียงคุณทิมพิธาณขณะนี้เลยครับ
เราเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคนะครับว่าจะพูดคุยกันในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลการทำ MOU เพื่อที่จะให้ตามกับที่เคยสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้นะครับอันนี้ก็คงจะเป็น3ประเด็น3สาระสำคัญในการแถลงครั้งนี้ครับอันที่1ขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณอาสาสมัครที่ช่วยให้โหวต62ได้คะแนนมานะครับอันที่2ก็คงจะประกาศในความมั่นใจว่าอย่างน้อยเราได้ทำตามเป้าที่เป็นเป้าหมายในการเลือกตั้งครั้งนี้ในจำนวนเรื่องของจำนวนของสสอันสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องความพร้อมในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับ พรรคเพื่อไทยครับขอบคุณมากครับ ยังครับตอนนี้ก็คือรอเวลาให้ผลคะแนนได้ขึ้นมาเข้ามาเยอะกว่าที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ครับตอนนี้เราก็มีความมั่นใจในเรื่องของคะแนนของเราฝั่งเดียวแต่ว่ายังไม่เห็นภาพรวมทั้งหมดก็จะรอ คะแนนที่เป็นทางการเข้ามานะครับ
ในกรณีที่พรรคพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติไม่มีพลเอกประยุทธ์กับไม่มีพลเอกประวิตรตรงนี้พรรคก้าวไกลเราสามารถไปจับมือร่วมรัฐบาลได้ไหม
เป็นไปไม่ได้ครับก็คือตามที่เคยสัญญากับประชาชนไว้ครับถ้ามีสองพรรคนี้เข้าร่วมไม่ว่าใครจะเป็นหัวหน้าก็จะไม่มี สมการก้าวไกลอยู่ในนั้นแน่นอนครับ
อย่างพรรคภูมิใจไทยก็แสดงความยินดีกับพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลไว้แล้วครับล่วงหน้าตอนนี้ มีการพูดคุยกันบ้างไหมครับตอน
ยังไม่มีการพูดคุยกับพรรคไหนทั้งนั้นครับอย่างที่ได้
ถามนะครับถึง ข้อสงสัยจากผู้สื่อข่าวนะครับถึงการจัดตั้งรัฐบาลครับ
เรียนไปว่าความคืบหน้านะครับของกองอำนวยการเลือกตั้งแล้วก็ของแกนนำพรรคก็คือมี3ประเด็นที่เราพอที่จะสรุปได้ตามนั้นนะครับก็เลยอยากจะ อธิบายถึงวิธีคิดหลักการแล้วก็ความเคลื่อนไหวข้างในเท่าที่พอที่จะเห็นภาพที่มันชัดมากขึ้นแต่ว่าก็ยังมีหลายภาพที่ยังไม่เข้ามาแล้วทีมงานของพรรคก็กำลังพยายามรวบรวมจากหน้างานเข้ามาให้เรื่อยๆเพื่อจะเห็นความชัดเจนในระดับหนึ่งแล้วก็รอให้กกต.
เดี๋ยวจบอันนี้เรากลับเข้าไป
ทำงานให้กลับมาเพราะช่วงหนึ่งที่เว็บล่มไปก็ทำให้มันช้าพอสมควรครับ
คุณพิธาครับพรรคแรกที่ก้าวไกลจะคุยด้วยคือพรรคอะไรครับ
ในกรณีนะครับที่พรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งสิทธิในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือของพรรคก้าวไกลแน่นอนก็จะต้องโทรร่วมหากับพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดที่เคยทำงานร่วมกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นเสรีรวมไทยประชาชาติก็คงจะเป็นในลักษณะนั้นตามที่สัญญาตามที่ได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนก่อนเลือกตั้งยังไงหลังเลือกตั้งก็อย่างนั้นครับ ก็ถ้าดูณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าทั้งสองพรรคถ้าดูของในฝั่งของก้าวไกลผมบอกตัวเลขไปแล้วนะครับก็อาจจะมีถึง160ได้ในฝั่งของทางพรรคเพื่อไทยผมยังไม่ได้ดูของเรื่องของรายละเอียดแต่ผมคิดว่าแค่2พรรคตอนนี้นะครับก็ทะลุ251ไปแล้วไม่มีรัฐบาลโอกาสในการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วแล้วก็การจัดความลำดับความสำคัญก็ จะอยู่ในทางพรรคฝ่ายค้านณปัจจุบัน
จบ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องรอน้ำหนักทางการเมืองผมคิดว่าพอ ถ้าพอก็คือคงจะ
เดี๋ยวจบอันนี้เราเข้าเลย
จบที่ตรง ฝ่ายค้านณปัจจุบันครับ
แสดงว่าแม้ภูมิใจไทยจะเป็นลำดับที่3ก็อาจจะไม่มีการเจรจาร่วมรัฐบาล
ครับ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการแถลงข่าวสดๆนะตอนนี้ที่พรรคก้าวไกลนะครับซึ่งหลักๆแล้วครับก่อนหน้านี้คุณพิธาได้
ครับก็คือตามที่เราวางหลักการในการทำข้อมูลในการเลือกการจัดตั้งรัฐบาลอันนี้ก็คือยังต้องขอยืนยันครับในกรณีที่ก้าวไกลเป็น
มากล่าวสรุปนะครับถึง การประชุมพรรคในช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับหลังจากได้คะแนนดิบอย่างไม่เป็นทางการครับโดย
คนที่ได้คะแนนมาอันดับหนึ่งในการกลับกันในความเป็นไปได้ถ้าอีกพรรคอื่นได้คะแนนอันดับหนึ่งเราก็ต้องให้สิทธิ์เขาในการจัดตั้งรัฐบาลครับ
จากการประเมินของพรรคในตอนนี้นะครับก็ พรรคก้าวไกลก็ ถือว่าชนะขาดไปแล้วครับ 72 เขตนะครับทั่วประเทศนะครับโดย
ต้องพูดให้ชัด
มีการแลนสไลด์ในกรุงเทพมหานครไปมากถึงกว่า30เขตไปแล้วนะครับส่วน
Tell me.
สำหรับบัญชีรายชื่อนะครับก็มีการสรุปครับว่าอาจจะมีที่นั่งในสภามากถึง 35-40 ครับสำหรับโดยรวมครับก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายของพรรค ก้าวไกลนะ
I think that's part of the
ครับที่มีการตั้งเป้าไว้ตอนแรก ที่กว่า
promises that we've made to the Thai public, and it's part of
160 ที่นั่งครับ ก็คาดว่า อาจจะ ทะลุไปมากกว่านี้ ครับ
a law that has to be amended in the parliament.
หลักๆก็คือ ก็ได้แถลงข่าวเพื่อขอบคุณทุกกำลังใจจากประชาชนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลในวันนี้นะครับก็ถือว่า
So no matter what, we will push for the royal
เป็นการ
legislation law reform in the parliament.
ถือว่า
So it's not going to be
สร้างปรากฏการณ์ใหม่ครับให้กับพรรคก้าวไกล
a question whether to do it or not, we'll push for it.
ครับคุณกิติครับ
กรณีบัตรที่คุณที่บอกว่าเรื่องฉะเชิงเทราอะค่ะ
ครับเขต3
ใช่ แต่ตอนนี้ล่าสุดทางไปรษณีย์ไทยเขามายืนยันทำจดหมายมาแถลงว่าเขาส่งครบ100%ไม่มีปัญหา
ครับ
สรุปยังไง
ตอนนี้กกตจังหวัดยอมรวมแล้วครับ
ยอมแล้ว
ก็หลังจากที่ได้แถลงข่าวตอนนี้รวมอยู่ครับ
อ๋อตอนนี้รวมอยู่
ใช่ใช่ครับ
แต่ก็จะมีปัญหาอื่นๆอีกใช่ไหมคะที่ได้รับการร้องเรียนมา
ก็มีมาเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีแล้วเริ่มเห็นความชัดเจนนะครับก็จะเริ่มแถลงข่าวเรื่อยๆอย่างที่เลขาได้ ดำเนินการไปนะครับ
กระแสข่าวที่บอกว่าคุณทิมโทรคุยส่วนตัวกับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจริงไหมครับ
ยังไม่ได้โทรคุยครับ
Peter, can you give a quick upsum in English of just the situation as you see it now?
Sure. For this press conference, there's three major points. The first point is to thank the voters who have come out to vote for the election and also for our party, and also to thank all the volunteers that have made their countless runs between polls and polls. Take those pictures so that there's an alternative ways to check the result of the election in real time. The second point is to announce that at least we'll be passing the objective or the goal of the campaign. We have started with the objective of campaign to have more than 3 digits of new MPs. I think at the minimum we have exceeded that goal, and we are in the process of reaching 160, which is the high-end goal that we have set. And then the third is to have The ability to form a majority government coalition, because we, at least there's only two parties that have passed the 100 milestones, and the incumbent did not manage to pass that at all. So I think the probability of minority government is almost zero now. So I think that these 3 points are the major updates that we can give to the press. The remaining ones, we have to look for more clarity as the vote counts keep coming in.
So a coalition with Pheu Thai, you and Pheu Thai, is very much on the cards?
It's definitely on the card before and after election results. I think we have proved time and time again that if we form it together, we'll be able to answer all the challenges that the country is facing. I think there's still unresolved details that we have to look at as the vote counts coming in, and then we'll try to see how to press it forward, as well as another condition that we have is to form a government, we'll have MOUs like the international standards of what to expect when we become in coalition, and also the kind of results and deliverables that we have promised the people of Thailand. Okay.
ตอนนี้ค่อนข้างแน่ชัดแล้วใช่ไหมคะว่าแลนด์สไลด์กทมแน่นอนเพื่อไทย
ตอนนี้เนี่ยจาก 33 เขตที่ผมได้รับอัปเดต ยังมีอีก 4 เขตที่ยังนับไม่เสร็จ แต่อีก 4 เขตที่ 33 ลบ 4 เนี่ยที่เหลือก็คือได้รับการ confirm จากหน้างานจากการนับแล้วก็โหวต 62 ว่าเราชนะทุกเขตครับ
ถือเป็นความสำเร็จ
ครับ No, like I said, I have provided the updates with these three briefings, and that's what we're stuck on. To really pronounce that it's a victory, we have to keep the numbers coming in. We have to look at the numbers to be able to do that. And now the results are not there yet.
If you're able to form the government with Pheu Thai Party, how much of a priority would it be to amending the lese majesty law?
I mean, it's part of the priority in the sense that it's a legislative part in the parliament. It's one of the laws that it has to be amended, and that's the duty of the parliament. So in order to form the government, I think the ability to push it forward without any hesitation. And it's really not part of that coalition because we have enough MPs to push it forward already without anybody involved. So the question is, it's not conditional, it's already absolute that we're going forward with it. Yeah.
ค่ะถ้าจับมือกับเพื่อไทยยืนยัน ว่าคุณพิธาจะต้องเป็นนายกหรือเปล่าคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักทางการเมืองที่เหลือเพราะว่ายังนับคะแนนไม่เสร็จแน่นอนว่าถ้านับคะแนนจนเสร็จออกมาแล้ว ก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งนะครับก้าวไกลก็จะต้องเป็นคนที่จัดตั้งรัฐบาลแล้วผมก็จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีครับแต่ถ้าเกิดคะแนนตอนนั้นยังไม่ออกมาก็คือยังไม่สามารถที่จะสรุปอะไรได้ครับ
ครับตอนนี้ชาวบ้านประชาชนนะครับ ก็เข้าใจว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยเริ่มประกาศชัยชนะแล้วความเป็นจริงแล้วเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับณตอนนี้
ยังไม่ได้ประกาศชัยชนะครับก็คือที่เน้นเลยว่าอย่างน้อยยังมีสิ่งที่พอที่จะสรุปได้พอที่จะอัปเดตได้มีอยู่ 2-3 เรื่องดังที่ได้แถลงไปแล้วอันที่ 1 ขอบคุณพี่น้องประชาชนอันดับที่ 2 คิดว่าบรรลุเป้าหมายทั้งขั้นต่ำและอาจจะบรรลุเป้าหมายขั้นสูงอันที่ 3 ก็คือคิดว่าการที่จะมีรัฐบาลเสียงข้างน้อยในประเทศไทยตอนนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วถ้าจะเป็นศูนย์คงจะสรุปได้เพียงเท่านี้แล้วก็เท่านี้จริงๆครับ
ตอนนี้คือยังไงลุงก็ไม่กลับมาแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าตามหลักไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่าก็คือเป็นประตูเสียงข้างน้อยไว้ตามเวทีดีเบตก็ดีตามเวทีที่ให้สัมภาษณ์ก็ดีก็เห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าแกนนำที่มาไม่มีใครเห็นด้วยกับรัฐบาลเสียงข้างน้อยทั้งนั้นถ้าเกิดรักษาคำพูดไว้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีพื้นที่เหลือให้กับทั้งสองพรรคที่ได้กล่าวถึงนะครับ
ไม่น่าจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรแล้วใช่ไหมคะ
คิดว่าไม่น่าจะมีครับแล้วก็ประชาชนคงไม่ยอมด้วยถ้ามีครับ
ความกังวลใจของคุณพิธาตอนนี้คืออะไรครับ
ไม่มีความกังวลใจใดๆครับครับก็คือรอตัวเลขแล้วก็คอยมีโอกาสได้พูดคุยแสดงความยินดีกับ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาสู่สภาด้วยกันแล้วก็ นัดประชุมในการทำงานวันพรุ่งนี้ต่อไปแล้วพรุ่งนี้ก็คงจะหาโอกาสเวลาสักเล็กน้อยในการลงพื้นที่ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้คะแนนแล้วก็ให้ความไว้วางใจแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้พวกเรา สำเร็จตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องการวางแผนว่าเดี๋ยวคืนนี้ต้องรออีกนิดนึงมีอะไรต้องแถลงอีกไหมวันพรุ่งนี้ต้องทำอะไรก็คงจะตามนั้นมากกว่าครับ
พิธาครับถ้าได้คะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลก้าวไกลมีอะไรบ้างครับตาม MOU ที่เราร่าง
เหมือนเดิมครับมีลุงไม่มีเรานะครับแล้วก็ MOU ที่จะต้องอาจจะ ยกมาตรฐานในการทำงานทางการเมืองนะครับถ้าเป็นอย่างเมื่อกี้ที่มีนักข่าวต่างประเทศถามนะครับถ้าเป็นประเทศหลายๆประเทศเนี่ยเวลาที่เราจะร่วมรัฐบาลกันมันไม่ใช่แค่ แบ่งกระทรวงอย่างงู้นอย่างนี้หรือว่าจำนวนสสต่อเท่าไหร่แต่ว่าเราจะทำออกมาเป็น MOU ที่เป็นเอกสารที่เปิดเผยกับสาธารณชนว่าการร่วมรัฐบาลของเราเราคาดหวังอะไรซึ่งกันและกันบ้างเวลาทำงานจะได้ไม่มีสะดุดระหว่างทางแล้วก็สามารถที่จะให้ประชาชนสามารถคาดหวังได้ว่าสิ่งที่เคยสัญญาก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งยังเหมือนเดิมทุกประการครับ
เห็นกระบวนการการนับคะแนนกกตครั้งนี้ดูช้ากว่าปกติมากไปเลยครับตั้งข้อสังเกตการทำงานของการรายงานผล กกต.อย่างไรบ้าง
ครับก็รู้สึก ช้ามากพอสมควรแล้วก็รู้สึกมีความกังวลใจในการทำงานอย่างเช่นที่ฉะเชิงเทราเป็นต้นแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ compensate ไอ้ปัญหานั้นด้วยโดยความเป็นพลเมืองแล้วก็มีอาสาสมัครหลายคนที่คอย จับตาอยู่เหมือนกับเป็นตาสับปะรดที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะบริหารสถานการณ์ได้ดีขึ้นแล้วก็ให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมเกิดมากขึ้นซึ่งเชื่อว่าเป็นผลประโยชน์กับประชาชนแล้วก็ระบบประชาธิปไตยโดยรวมไม่ได้เป็นประโยชน์ของพรรคใดพรรคหนึ่งผมว่านี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ
คุณพิธารู้สึกไงบ้างคะที่เขตทหารหลายเขตพรรคก้าวไกลชนะถล่มทลายเลยนะ
หลายๆครั้งหลายๆหนที่เลือกตั้งมาตั้งแต่อดีตอนาคตใหม่ก็ดีหรือเลือกตั้งซ่อมหลายครั้งก็ดีก็เห็นตลอดครับว่าถ้าเป็นเขตพื้นที่ทหารก็จะได้รับความไว้วางใจนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าพิสูจน์ได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าการปฏิรูปกองทัพการพูดถึงการยกเลิกการเกณฑ์ทหารที่อาจจะโดนบิดเบือนทำให้คนจำนวนมากเข้าใจผิดแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องทหารชั้นผู้น้อยจำนวนมากเข้าใจว่าเจตนารมณ์ในการทำงานของพรรคก้าวไกลในเรื่องนี้คืออะไรก็ต้องฝากขอบคุณ ทางเพื่อนๆนะครับทหารเกณฑ์หรือว่าทหารชั้นผู้น้อยที่หรืออาจจะเป็นระดับที่สูงกว่านั้นก็ได้นะครับที่ให้ความไว้วางใจกับพรรคก้าวไกลก็เชื่อว่าในอดีตที่ผ่านมาข้อมูลที่โดนบิดเบือนเนี่ยก็ไม่ทำให้พวกท่านหวั่นไหวแล้วก็เข้าใจว่าการที่จะให้กองทัพทันสมัยจิ๋วแต่แจ๋วมีสวัสดิการที่ดีมีสิทธิมนุษยชนในกองทัพเป็นสิ่งที่ผมและกองทัพก็ต้องการด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แบบนี้แสดงว่ากระทรวงกลาโหมมีในใจของพรรคก้าวไกลด้วย
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับมีส่วนหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกมัน อย่างที่อธิบายไปหลายครั้งมันไม่ใช่เรื่องของกระทรวงเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องของเป้าหมายมันเป็นเรื่องของนโยบายแน่นอนการยกเลิกเกณฑ์ทหารเป็นต้นต้องแก้พรบเพราะเป็นพรบเก่าตั้งแต่2490อะไรก็2494อะไรประมาณเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะทำได้ทันทีนะครับแต่ว่ามันมีบางอย่างที่ทำได้ทันทีแต่ว่าในเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเป็นต้นเนี่ยก็ต้องมีการแก้กฎหมายก็ถ้ามีจำนวนสสที่เยอะมากพอมี coalition ที่มากพอผมก็คิดว่า สามารถทำเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยได้ เพราะจำนวนของสสที่จะทำให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งของสภาก็ดีฝั่งของรัฐบาลก็ดีเนี่ยก็จะสามารถที่จะทำงานร่วมกันแล้วก็ไปถึงฝั่งฝันไปถึงความเปลี่ยนแปลงที่พวกเราทุกคนทวินหาได้ครับ
Peter, you're flirting with a partnership with Pheu Thai. What are your thoughts on a potential return of Thaksin Shinawatra to Thailand? Could that be destabilizing for the kingdom? And should he potentially face jail time if he comes back?
Well, first of all, I'm not flirting with anyone. I'm trying to form a coalition and try to push this country forward. The second part of your question is about the return of Mr. Thaksin. I see this as a A national right, a human right, and a political right for someone to return to his own motherland, to his own country, and go through a fair legal system without any prejudice, without using political enemies, without any lawfare. So I think that's really something that he deserved to have. And the third part of your question was whether the return of Mr. Thaksin will destabilize Thailand political landscape. I think if it's a free and fair legal process, no one's going to induce more conflict. However, the opposite of that, if it's unfair, if it's unfree, if it's politically motivated, I think that could be a conflict. But I think with the current trend that is going on, the government is going to make sure that the system is fair for everyone from all parts and all the spectrum in this country, whether it's Mr. Thaksin or not Mr. Thaksin, or whether it's older generations, younger generations. We have a part of trying to push for amnesty, for fact-finding, for justice, for accountability, and that's the way you get out of conflict.
ขอแปลเป็นไทยด้วยครับ
แปลเป็นไทยหน่อยค่ะ
<laughs> ครับก็เมื่อกี้นักข่าวนะครับถามว่า พยายามอยากจะคุยกับเพื่อไทยอยู่เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้อง คิดคำนึงถึงการกลับมาของคุณทักษิณหรือไม่นะครับผมก็ตอบอย่างที่เคยตอบกับพี่น้องสื่อมวลชนหลายครั้งนะครับว่าการที่จะร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยก็เป็นสิ่งที่พูดมาโดยตลอดไม่ใช่แค่คืนนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็คิดว่าการที่คุณทักษิณสามารถที่จะกลับมาเข้าสู่กระบวนการที่ยุติธรรมจริงๆที่เป็นกลางจริงๆที่ไม่ได้เอาคู่แข่งทางการเมืองมาเป็นคู่ขัดแย้งใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่พลเมืองควรจะที่จะได้รับและก็ไม่ใช่แค่คุณทักษิณอย่างเดียวแล้วก็เป็นคนต่างๆที่ผ่านโดนคดีทางการเมืองมาหรือเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งของการเมืองในตลอด 17 ปีที่ผ่านมาคำถามที่ 3เขาก็ถามว่าการที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยจะทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้นหรือไม่ผมก็บอกว่าไอ้เรื่องของความขัดแย้งเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นระบบที่ยุติธรรมระบบที่เป็นกลางระบบที่ไม่ใช่ทำลายกันเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยซ้ำซึ่งถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ก็น่าจะทำให้เกิดขึ้นได้และส่วนหนึ่งก็คือว่าการที่ไม่ใช่ว่าก้าวข้ามความขัดแย้งแต่ไม่มีความยุติธรรมไม่มีการเสาะหาข้อเท็จจริงไม่มีวัฒนธรรมรับผิดรับชอบในช่วง 17 ปีที่ผ่านมาเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเมื่อถ้าดูตามสภาพนะครับถ้ารัฐบาลปัจจุบันเป็นแกนนำเนี่ยก็คิดว่าต้องทำให้ระบบยุติธรรมเนี่ยยุติธรรมกับทุกฝักทุกฝ่ายจริงๆแล้วก็ไม่ทำให้คนที่เห็นต่างทางการเมืองต้องติดคุกก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะลุงตู่มีการสัมภาษณ์ก่อนอันนี้คือเห็นคะแนนก้าวไกลนำโด่งมากเลย ก็เหมือนตัดพ้อว่าก็แล้วแต่ ใครเลือกยังไงก็ได้อย่างนั้น แล้วก็ไม่มีอะไรฝากถึงก้าวไกลด้วย คุณพิธามีอะไรฝากถึงลุงตู่ไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรจะฝากครับก็คือตามนั้นนะครับตามคะแนนที่ถึงก็ตอนนี้ผมคิดว่าเขาคงไม่ได้คิดถึงเรื่องของอดีตสักเท่าไหร่นะครับ แน่นอนว่ามีความ ยากลำบากของพี่น้องประชาชนกับสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงรัฐประหารออกมาพรรคก้าวไกลก็ตั้งใจที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเอาประชาชนเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ทำระบบที่มันเกิดขึ้นถ้าใครผิดก็ต้องยอมรับผิดแล้วก็ทำระบบที่เหลือให้ดีมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อที่จะให้ระบบรัฐประหารในประเทศไทยไม่เกิดขึ้นอีกทีหนึ่งแล้วก็ไม่มีการที่จะมีลุงคนอื่นเข้ามาในการเมืองไทยอีกต่อไปนะครับ
ตอนนี้พร้อมเข้าทำเนียบรัฐบาลหรือยังครับ
พร้อมครับจะพร้อมณปัจจุบันแต่ว่าอย่างที่บอกความพร้อมเนี่ยมันต้องรอนะครับจนกว่าการนับคะแนนจะเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องการที่จะพร้อมมากกว่ามันคือการพร้อมในการที่จะรีบทำสิ่งที่เราสัญญากับประชาชนไว้ให้สำเร็จให้เร็วที่สุดจงได้เรื่องจะเข้าพื้นที่ไหนหรือไม่เข้าพื้นที่ไหนไม่ได้เป็นสิ่งที่อยู่ในใจผมสักเท่าไหร่นะเท่านั้นตอนนี้อยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงให้เกิดผลลัพธ์ให้ได้เร็วที่สุดเราจะทำยังไงในการเรียงลำดับความสำคัญกับงบประมาณที่มีเหลืออยู่ในการที่จะบรรเทาทุกข์พี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุดให้ได้อันนั้นจะเป็นสิ่งที่พร้อมมากที่สุดครับ
เงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านในกลุ่มเดิมครับเรามองว่าคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรีจำเป็นจะต้องเป็นสสด้วยไหมครับ
ครับ ตอนนี้ในเรื่องตอบภาพกว้างก่อนก็คือว่าในเงื่อนไขต่างๆเนี่ยพรุ่งนี้มีประชุมกรรมการบริหารพรรคนะครับมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคว่าเรื่องของรายละเอียดควรจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวคงจะเอาเรื่องนี้เข้าหารืออีกทีหนึ่งแต่ว่าอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์มาก่อนในเรื่องนี้ก็คือตามกรณีที่ผ่านมาผมว่าสิ่งที่มันสำคัญก็มากกว่าก็คือว่าก่อนที่จะให้ประชาชนเข้าคูหาสามารถที่จะพูดให้ได้ชัดเจนว่าเมื่อเลือกมาแล้วจะได้ใครที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวจะลองหารือในเรื่องของรายละเอียดครับก็คือก่อนยังไงหลังยังไงมันคือคนเดียวกันแต่ที่รับไม่ได้ก็คืออยู่ดีๆก็มีนายกเหนือเมฆมาอะไรนี้อันนี้น่าจะชัดเจนว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ
รู้สึกว่าโล่งหรือยังคะหลับสบายได้แล้ว
ผมก็รู้สึกว่าหลับสบายทุกวัน <laughs> เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ ได้เรียนรู้เยอะนะครับในช่วง100 กว่าวันที่ผ่านมาในการลงพื้นที่แล้วก็พอบริหาร แคมเปญได้บริหารเวลาได้บริหารตัวเองได้ก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็สามารถที่จะทำงานที่เป็นนักการเมืองที่ดีขึ้นหลังจากที่มีการเลือกตั้งและพรุ่งนี้ก็คงจะพบปะพี่น้องประชาชนเหมือนกับว่า ยังอยู่ในช่วงเลือกตั้งอยู่เหมือนเดิมต้องขอโทษสื่อมวลชนด้วยนะครับ <laughs> คงไม่ได้พักกับผม
พี่ทิมครับทิ้งอะไรทิ้งท้ายถึงคนไทยทั้งประเทศแล้วก็แฟนคลับของพี่
ครับก็อยากจะขอขอบพระคุณนะครับสำหรับศรัทธาสำหรับความไว้วางใจที่ทุกท่านได้มอบคะแนนให้กับพวกเราพรรคก้าวไกลนะครับ ที่ต้องขอบคุณอีกก็คือการที่เป็นพลเมืองอาสาสมัครในการช่วยกันดูแลการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็ตอบโจทย์ชัดเจนว่องไวมากขึ้นนะครับในช่วงที่อาจจะมีองค์กรของรัฐที่ตามไม่ทันอยู่นะตอนนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับการที่ เวลาที่เราลงพื้นที่ไปแล้วก็มาฟังปราศัยมาพบปะพูดคุยเป็นหัวคะแนนธรรมชาติซ่อมป้ายให้นะครับช่วยกันนำนโยบายกว่า300นโยบาย400กฎหมายช่วยกันอธิบายต่อไปนะครับก็คิดว่าเป็นชัยถ้าถึงเวลาที่จะประกาศชัยชนะนะครับเมื่อเวลานั้นมาถึงได้จริงนะครับก็คิดว่าจะเป็นชัยชนะของประชาชนมากกว่าชัยชนะของพรรคก้าวไกลแต่ว่าไอ้ความสำเร็จที่อย่างน้อยเราสามารถประกาศได้ไปแล้วว่านี่คือเราบรรลุเป้าหมายของการหาเสียงครั้งนี้นะครับหลังจากที่เราผ่านอะไรกันมาเยอะเหลือเกินตั้งแต่ตอนยุบอนาคตใหม่ไปเนี่ยก็ขอมอบความสำเร็จนี้ให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็แฟนคลับแล้วก็ทีมงานของพรรคก้าวไกลทุกคนนะครับคุณก็รู้ว่าตัวเองคือใครบ้างก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไม่รู้นี่กี่โมงแล้วนะ
เดี๋ยวขอลงไปตามจำนวน คะแนน ตกลงกกตเขาจะแถลง ตกลงกกตเขาจะสรุปคืนนี้เลยนะ5 ทุ่มอะไรอย่างใช่ไหม เช็คลิซ่าเช็คกกต
เดี๋ยวขอเช็คอีกทีนึงแจ้ง
คือจริงๆถ้าเกิดกกตเขาจะแถลงคืนนี้เนี่ยเราก็คงต้องรอกกตแถลง
แฟนคลับเขากลัวพี่ทิมเป็นนายกและเข้าถึงยากเนี่ย
อ๋อครับเข้าถึงง่ายกว่าเดิม
พรุ่งนี้ประชุมกี่โมงครับกรรมการ
ช่วงบ่ายครับ
ดีครับขอบคุณครับ แล้วลงพื้นที่ตอนเย็น ลงพื้นที่ตอนเย็น ลงพื้นที่ก่อน
ก็จริงๆคงต้องประชุมกรรมการบริหารก่อน ก็ ต้องซาวเสียงความคิดเห็นของสสหลายๆ
มันดูช้ากว่าปกติในการนับคะแนนกกตปีนี้มันดูปกติปีที่แล้วเราครั้งที่แล้วเรารู้ไวกว่านี้
บอกว่าเว็บล่มนะ
มันเป็นเพราะก้าวไกลนำมันเลยช้า
ขออนุญาตลงข้างล่างก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไปรีบดูนะ
แต่ว่าใน ใช่เดี๋ยวจริงๆในกรุงเทพคงมีแน่นอนจริงๆจริงๆเนี่ยสสเขตที่ชนะเนี่ยเขา
ขอบคุณแต่ไม่รู้แผน
แห่
อาจจะนัดเจอกันหมายความว่า กำลังคิดอยู่ว่าน่าจะ เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดอีกทีนึง
คือ แต่พรุ่งนี้คิดว่าคงมีครับแต่ต้องขอบคุณ
คุณพิธาครับถ้าเป็นนายกจะมีแต่งเพลงไหมครับ
ไปแล้วครับ
จะมีแต่งเพลงไหม
ไม่มีแต่งเพลงครับทำงานอย่างเดียวครับ ที่แก้ไขปัญหาให้ประชาชนครับ
ตอนนี้คิดถึงเพลงอะไรเป็นเพลงแรก
ไม่ได้คิดถึงเพลงอะไรเป็นเพลงแรกเลยครับตอนนี้
เป็นเปิดจริงอยู่ในไทย
ครับ
คนถ้าไปเป็นจากผู้ชาวจีนเพราะว่า มีเพลงไทย
你好，พิธาลิ้มเจริญรัตน์ Thank you so much for the following and support. Hopefully that we can meet one day. If you come to Thailand, we'll be more than happy to welcome you to really learn about our country. And there's many provinces around the country that you could enjoy, a lot of nature, a lot of medical tourism, not just the big five districts that are used to. So if you do come to Thailand and we get a chance to take care of tourism, we'll be making sure that you can enjoy Thailand and not just the tourist spots, but many parts of our culture and our nature is waiting for you come to China. 再见。อ๋อครับขอบคุณมากครับ
ไม่ตอบไม่ตอบ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปประชุม
เป็นนายกเลยไหมคะ
เนี่ยมันมีบางเขตเนี่ย เราต้อง เช็คบางเขตที่มีปัญหา ก็
ภาคไหนมีปัญหามากที่สุด
ผมว่าน่าจะมีปัญหา แต่ตรงไหนก็โดน
คิดว่าพรรคก้าวไกลชนะ